มาสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาต่อกับ Hatred Part ที่สามครับผม เฮ้ย part ที่สี่ เออ โอ้ละเมอเพ้อพก เราได้รถคันนี้มาครับ เป้าหมายคือ สังหารร้อยคน จัดไปอย่าให้เสีย จัดไปหนึ่งดอกหนึ่งดอก เดี๋ยวนะ เฮ้ย รถไฟ โอ้ย ได้ข่าวว่าจะไปโคราชใช่ไหมครับ เดี๋ยวติดอะไรเนี่ย ไอ้บ้าติดก้อนหินหรอ มันน่าจะมีให้เราสังหารหมู่ เฮ้ยเดี๋ยว นี่ โอ้โห เยอะขนาดนี้ พี่ยิงเลยครับ ยิงเลยครับ อือหือ ไอ้บ้ายิงไม่โดนเลย โอ้โหกระสุนอีก มา ดักรอ อ๋อ มันติดไอ้อันนี้นี่เอง อืม งั้น งั้น ดูนี่ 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 โอ้โห ไม่โดนเลย ให้ตายเถอะ ทำไมซาร่าไม่เข้าใจจอร์จ อืม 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 แปดสิบเอ็ดตัว เฮ้ย มีคนยิงเราด้วย ไหนวะ ไหน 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 เอ๊ะ ใคร ไหนกัน อ้าว หมดกระสุนเป็นแม็กเลยครับ เพื่อฆ่าคนคนเดียว มากลับเถอะ ไปทางข้างหน้า อ้าว ติดอีก ติดอะไรป้ายไฟเหรอ จะมีรถไฟมาไหมเนี่ย ชนตู้มอีก Run for your life Run for your life โห เป็นแผงเลยครับ เป็นแผง โอ้โห ไม่โดนเลย ประสิทธิภาพการเล็งนี่ต่ำ โอ้ งานหยาบ งานหยาบเห็นเห็น ไอ้คนนี้ก็ยืนเฉยนะ ขออภัยครับ เป็นร้อนในแล้วเป็นหวัดด้วย เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนได้ยินเสียงรถไฟ เฮ้ย ถอยหลังก่อน เหมือนได้ยินเสียงรถไฟครับ ฮึบ โอเค ไม่ใช่ นี่ดูนี่ มันอยู่ตรงนี้นี่หว่า ฮึบ นี่ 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 เป็นไงล่ะ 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 หัวไหล่ตูด เออ หัวไหล่ตูด ไม่โดน ตรงนี้เยอะป่าวะ ไม่มีสักตัวเลย ทำ <coughs> ไมตรงนี้มันเหลือน้อยจังอะ โอ้ยห้าสิบแปดตัวครับ เฮ้ย เอ้า อะไรเข้ามาแล้วมันอยู่ข้างหน้าดีวะ นี่ อ้า ไม่มีเลยเหรอ โอ้ย โอ้ย นี่ ตำรวจมาแล้วครับ ตำรวจมาแล้ว พวกพระเอกมาแล้ว ยิงโดนแต่เสาไฟโถพระเจ้า เฮ้ย นี่มัน เฮ้ย เอ้า มีถังแก๊ส ถังแก๊ส เรียบเรียบร้อย เผาไหม้ให้เลย โอ้ย เฮ้ย ยังมีตำรวจอยู่ข้างในอีกนะ ขับรถเข้าไปได้ป่าวะ นี่ต้องลองครับ ไม่เอาเดี๋ยวรถไฟมาชนนะ มา ลงแล้วเราไปบู๊กันเลย นะครับ ตำรวจ ตำรวจน้อย ตำรวจน้อยหอยสัง อืมเปียง โอ้โห ยิงซะไม่เกรงใจกระสุนนะ ก็รู้ทั้งรู้ว่ามันมีอยู่น้อย อืม จิ้ม จิ้ม โอ้โห ไม่จิ้มครับ มันปาด
No more useless words.
ว้า ของพวกนั้นมันใช้ เอ้ย เดี๋ยว มีครับ มีข้างหน้าครับ มีขวดตำลุนอยู่ข้างหน้า ขวดตำลุนอยู่ข้างหน้า โอ้ สองตัวเลยอ่ะ อ่า ขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อย โอ้โห เอาเอาเอา ใครมันยิงวะ เออ ยิงจังเลย เอ้า มันเหมือนช่างก่อสร้างนะ ข้างหน้ามีอีก เหมือนมาเก็บกระสุนด้วยหรือเปล่า อืออืออือ อือ เดี๋ยวจะไม่เปลืองกระสุนเลยโดยเปล่าประโยชน์ ทางไหนได้อ่ะ ขึ้นสะพานลอย อ่า มันเตือนอะไรกันเนี่ย สถานีเอรถไฟไปนิวยอร์กซิตี้จะล่าช้าหน่อย อือ อ๋อ ยิงไม่ได้สินะ ยี่สิบเก้าตัว ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด อ๋อ ข้ามไม่ได้เหรอ อยากได้แบบแหล่งชุมชนน่ะ อุ้ย โอ้โห มีแหล่งชุมชนด้วย โอ้โห มามา train station สถานีรถไฟ อืออือ ตายซะตายซะให้เร็วรอดตายซะให้เร็วรอด มันไม่ตายได้ไงวะ ตายสิ ตายสิ ตาย ตาย อืม มา ไหนอีกไหนอีก เดี๋ยวผมได้ยินเสียงรถตำรวจ มากันแล้วครับ เตรียมมาต้อนรับเราอย่างอบอุ่น ต้องจัดการตำรวจเหรอ สิบนะหกสิบคน โอเค เฮ้ยมือ ไหนตำรวจอะ ท่านมาเป็นกองทัพนี่ไม่ไหวนะ ระเบิดมีระเบิดไหม เฮ้ย เขาอยู่นี่ อือ ยิงไม่โดนว่ะ เราต้องไปต้อนรับตำรวจในห้าง ไม่ใช่ในห้างในสถานีรถไฟโอ้โห อือ ปวดตำรุนอย่าโหด อีกห้าสิบเก้าตัว ล้อมออกมา ล้อมออกมาแล้วมาเก็บดีกว่า เฮ้ย มาเอาเลือดก่อนอืม ขอฆ่าอย่างเหี้ยมโหดเหี้ยมโหดโอ้โหอยู่อยู่ข้างหลัง โอ้โห หนีเถอะ ไม่ใช่ขนาดนี้ เอาเอา เออเออหนีก่อน หลบหน่อยพระเอกมา เนื้อ เดี๋ยวนี่ขอยิงหน่อยเอาเลือด อ้าว เสือกตาย เสือกตาย อืม เอาตำรวจจะเพิ่งมานะ โอ้มากันแล้วอะ ขอไปเอ่อ ล่าเหยื่อไกลๆก่อน เอ้ยเดี๋ยวมันติดอะไรวะ อืมอืมจะเอาเลือดเพิ่ม อืม ตายไหมโอ้โห shotgun shotgun ไหนไหนอย่าซ่าเจ้าเป็นใครอยากอยากเก๋าอยากเก๋า อืม ที่เก๋ากว่าไอ้น้อง อุ้ยเดี๋ยว อุ้ยเกือบ ผมมาเยอะว่ะ โอมาบอย มากระสุนปืนพกทำไมเราต้องใช้ปืนพกด้วยวะ มันเท่ครับ นะอารมณ์พระเอกไง ปืนพกกระบอกเดียวนี่
That's the spirit.
บูได้แบบ มันคือจิตวิญญาณ ปืนพกกระบอกเดียวนี่คือแบบบูได้ทั้งเรื่อง พระเอกตัวจริงครับยิ่งกว่า เอ เจ ดี วี ดี <laughs> นี่ลั่นลั่นเลย อีกสี่สิบห้าตัวสี่สิบห้าคนนะครับ อือ โอ้ข้างในเพียบ อืมยืนยิงตรงนี้แล้วกัน เออยืนยิงตรงนี้แล้วกัน ยืนยิงตรงนี้แล้วกัน ยืนยิงตรงนี้แล้วกัน ยิงโดนประตูอ่ะโอ้โห ฟันด่าฟันด่า โอ้โห ไม่ไหวว่ะ บอกปืนมันใหญ่เกินไปปืนคนละไซส์ครับ ปืนมันคนละ อือเกลียดบางทีแม่งอะไรวะตอนที่มันชุลมุนนะผมเกลียดแอนิเมชันตอนที่มันมา
Sometimes
ทุบหัวมา
I think I kill them too fast.
execution นะครับ บางทีมันทำให้เราตั้งตัวไม่ทัน มาเห็นตัวเห็นตัวนึง จ้าเอ๋จ้าเอ๋ หลบหน่อย เฮ้ยอ้าวอ้าวไปเรียกเพื่อนมาซะงั้น โอ้โหหน่วยสวัสดิ์หาสวรรค์มาแล้ว โอ้เยอะเยอะ เยอะ มา ที่ก็มีปืนกลไอ้น้อง โอ้ยโอ้โหเดี๋ยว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 มันเยอะ เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยว เออ โอ้ยตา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 ย หลบกระสุนรอเลยกัน เออยิงได้ข้าก็ยิงได้ข้าก็ยิงได้ ข้าก็ยิงได้ข้าก็ยิงได้ โหดกว่าเป็นไหนไหน เอาปืนพกก่อนปืนพก มา อ้าวไม่ยิงเลย เออเออเอาเอา นู่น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 
Soldiers,
อ่าทหารเหรอ
my shit together.
มาแดกลูกกระสุนข้าสิมาแดกกับพวกอื่นคนอื่นๆ ทีแม่ง ต้องบทแปลให้ได้อรรถรสหน่อยนะ เราเป็นคนชั่ว มันจะพูดแบบ มารับประทานกระสุนข้าหน่อยสิอันนี้ก็ไม่ได้ <laughs> เอากระสุนหมด แต่ปืนกลนะครับ อุ้ยมันเยอะ เยอะอยู่เยอะอยู่ เฮ้ยเลือดจะหมด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยหนีสิ โอ้หนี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 รออะไรล่ะ รออะไรล่ะ รอหนีก่อน เก็บเลือดจากไอ้ชาวบ้านก่อน อืม ขอเก็บเลือดหน่อย ขอเก็บเลือดหน่อย โอเค อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย มองเห็นผมแต่ผมมองไม่เห็นมันอะ โอ้ ไม่ยุติธรรมนี่ว่า เก็บเลือดก่อน ไหนว่าเลือด ไม่ต้องมาตกใจ โอ้ยโอ้โหมันยืนมันวิ่งป๋อเลย อืม เออนะ ยี่สิบเจ็ดคนโอ้โหมันเยอะจังวะรู้สึก ไปไหนหมดแล้วอ่ะ แก๊งทหารนะ อู้อยู่ฝั่งนู้น ทหารอยู่ฝั่งขโนนผมอยู่ฝั่งคนี้ นี่นี่ ตอนนี้ไงมันเห็นผมละ อืมอืมเฮ้ยโดนโดน เอาสิเอาสิ อืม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  โดนไหมโดนไหม อืมหืม ไหนอีก ข้างล่างใช่ไหม อือ อือ ไปข้างล่างไหนอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวมาสวิตช์เวพอนก่อน ใช้ปืนของทหารจะได้เก็บกระสุนของพวกทหารได้ง่ายนะครับ ยี่สิบสามคน ฝั่งนี้ดีกว่า ไหนวะ เข้าทางไหนได้ อุ้ย โอ้ปืนมันลั่นใส่เลย มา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  เฮ้ยใครมายิงผม อือ โหลดกระสุนรอ อือ อืม อืม หนีหนีหนี คือปืนมันก็แรงครับผมก็ไม่ ไม่กล้า จะเสี่ยง ขอจ้วงคอจ้วงคอ เป็นไงล่ะ
Try harder.
อืม พยายามให้หนักกว่านี้ ทหารไปหมดวะ ออกล่าเราแล้วมั้ง อุ้ย อุ้ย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  มันจะออกล่าเราแล้วครับตอนนี้มันเห็นเราแล้ว อือ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนหืม เอ้ยหืมเกือบ ขอเลือด อืมขอเลือดหน่อย
Can you hear your guardian angel crying?
อ่า เฮ้ยเดี๋ยวโอ้เดี๋ยว
I can.
อืม ได้ยินเสียงเอ่อนางฟ้าทูนหัวของแกร้องไห้ไหม ฉันได้ยินนะ มันเถื่อนจังวะไอ้นี่ ยี่สิบเอ็ดตัว อุ้ยอุ้ยจะยิง อืม อืม อ่า ยี่สิบ มาคนนี้ ตาย นี่นี่นี่มีอีก นี่มีอีกนี่มีอีก อยู่ข้างในนี่เหรอ เอาตายซะงั้นอ่ะ ยี่สิบตัว โอ้ย บอกต้องลุยไปในสถานีรถไฟอ่ะมันเยอะดูที่มันกระหน่ำยิงผมดิ เยอะไม่กล้าลุยอ่ะ นะลองลองลองบู๊หน่อยดิ ยี่สิบตัวเองมันจะไม่ได้วะ อ้าวไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่อะไร เออไม่รู้เรื่องซะ โอ้ยอย่ายุ่งกับคนเป็นหวัด อืม อือโอ้โหข้างนอก เออ เออ หนีก่อนหนีก่อน หนีก่อน เอามาจากไหนกันวะเนี่ย อยู่ดีพวกมันจะมาก็มันก็จะมากันเลยนะ อืม อืม ขอเลือดหน่อย อ๋ออยู่ดีก็มาก็มากันเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ เออเอาเอาของเขา เอาของเขานะครับ อืม อืม โอ้มันเยอะเยอะเยอะ โอ้ซ้ายขวาหน้าหลังเลยเขาเนี้ย ไปหนีสิ รออะไรล่ะ หนีสิ หนีสิ อืม อย่ารอช้าขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อย มันก็ยากพอสมควรนะ อุ้ยไม่ตายด้วย อืม ไหนไหนไหนข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าเหรอข้างหน้าเหรอ สิบสามคน โอ้ยเยอะจังวะ โอ้ ประชาชนทั้งทหารแม่งจับปืนกันหมดแล้ว ใครมันยิงมา โอ้ยระเบิดด้วยเอาสิ มันดักรอดักรอ เออ ขอเลือด ไม่ได้เลือดไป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  เออ เยอะมันเยอะ มันเยอะมันเยอะ โอ้ย อีกสิบตัวเอง อย่าประมาทครับ ถ้าไม่ประมาทนี่ผ่านไปได้แน่นอน ไอ้นี่มันอยู่ไหนวะ เออ เออขอเลือดหน่อยเถอะ ขอเลือดหน่อย อืม โหแต่กระสุนมันเยอะจริงว่ะ โหลดกระสุนรอแล้วกัน สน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  ใช้ปืนพกปืนพกปืนพก สิบเจ็ดตัวเจ็ดคน โอ้ยอยู่ข้างในอ่ะ มานี้เนี่ย นี่ ยิงได้ไม่ต้องรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหยิงโดนเหรอ นี่ยิงโดนเหรอ อืม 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 โดนไหมเนี่ย เออโดนว่ะ เข้าท่าเข้าท่าห้าคนเอง เห็นแล้วอ่ะ อืม กระโดดเข้ามาได้ไหมวะ เหมือนว่าทำได้นะ อืม สุดคือทำอุ้ยเดี๋ยว ทำไม่ได้เออ เจอกระสุนเปล่าๆ กระโดดไม่ได้สินะ ใช่ไหมกระโดดเข้าไปได้เหรอ นี่ รอให้พวกเขาเข้ามาหาเราเองงั้นอะ มาหาเราเองมาหาเราเอง แค่สองคน สองคนก็ตรงนั้นอะ มันบอกมันเลือดไหล ใครอีผู้หญิงอีผู้หญิง มันซ่า อืม อืม ชักจะเยอะเกินไปแล้ว อืม หมดยัง คนเดียว คนนั้นจะมาหยิบปืนเหรอเห็นอยู่ คนเดียว คนเดียว โอเค หมดแล้ว ไปไหนต่อ ไปไหนต่อเรา โอ้โห เจ็ดตัวเหรอ ได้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  ได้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  ได้เลย อ้าวไม่ได้เหรอ ละล้างเหรอ สถานีรถไฟ อืม อืม ขอเลือดหน่อย มาอีกแล้วครับ อุ้ย ใครยิงอ่ะ มันใช้รถยิงเหรอ ผมมันใช้รถยิงเลยอ่ะ มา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 อุ้ยน่ะ เห็นไหม อืม อืม สิบหกคน ว้าย ว้าย มันใช้รถยิงเลยอ่ะ ได้ไง ใช่เลย ทำไงกับมันดีอ่ะ สิบหกคน หาจากไหนวะ เอ้ย หาข้างนอกได้ไหม มันจะหาข้างนอกก็ได้นะ ให้ผมเดา ขอศูนย์คุณพกแล้วกันตอนนี้ โอ้ย ไม่มีคนแล้วเฮ้ย ฆ่ากันเพลินจัด โอ้ยมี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 หนึ่งมีหนึ่ง โอ้ยเดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนวะ เห็นแล้วไหม อ๋อฆ่าแถวๆนี้ก็ได้ โอเค อืมคราวนี้โหด อ้าวสิบห้า สิบห้าแล้ว แหล่งชุมชน แหล่งชุมชนจงมา นี่เจออีกสองคน อุ้ยเยอะอยู่นะ Holy shit Holy shit เหรอ อืม ร้องหาพระเจ้ากันใหญ่เลย ทืบ ยิงครับ ไม่ทืบ
Dust to dust.
ว้า สามคน โอ้ยนี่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 โอ้ยมันจะติดประตูไปไหนวะ เอากระสุนหมดอีก อืม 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 อ้าว มันไหนกันหมดแล้ว มันติดอะไรวะ บางทีเกมมันก็ทำให้เราเดินเหมือนเป็นเชือกที่เราเดินไปได้อะแต่เกมมันเดินไม่ได้ เลยน่าเบื่อเลย อืม อืม โหโห มันเลยทีนี้ ข้างในนี่เยอะว่ะ แปดคนเอง มันแล้วครับ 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 อืม ไม่ไปใกล้ดีกว่า มามามา please please โอ้โห ครบเลยมั้งเนี่ย อืม ไหน หมดยัง สี่คน ไอ้มาสี่คน ไหนวะ ยิงมั่วตัวเลยผม อืม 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 ขอฆ่าอย่างโหดเหี้ยม อืม เหยียบหัว อีกสองคน โอเค มาเจอแค่คนเดียวล่ะ เนี่ยตอนที่มัน โอ้ผมนี่ หงุดหงิดจริงๆเลยนะ ที่แบบ เอ้ย มันน่าจะเดินไปได้อย่างเงี้ย เออ มันระบายกับพวกนี้แล้วกัน โอเค ไปที่ไหนต่อ ไกลป่ะเนี่ย ออกจาก เอ่อ สถานีรถไฟ ไปก็ได้ไป อ๋อ คงไม่เจอทหารดักรออยู่ แล้วอย่ามาขวาง แล้วก็ยิงไส้แตก ขึ้นสถานีรถไฟเลย สถานีรถไฟอยู่ไหน อ๋อ เจอแล้ว มาเพ มาเพ เออ ก็ลันสิ โอ๊ย มันยังมีรถนี้อยู่ เยอะด้วย รอมันโหลดแล้วกัน เออ ผมว่าหนี หนีให้ได้แล้วกัน เออ โอ้ย
Ah,
อ่า
they're beginning to weaken.
พวกมันคือจุดเริ่มต้นของความอ่อนแอ
Sending an army to fight me.
ส่งกองทัพมาสู้กับฉัน
<laughs> Good.
<laughs> ดีเลย
More corpses.
ได้ศพเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว
Time to head downtown.
ได้เวลาไปที่กลางเมืองแล้ว
Soil is hungry,
แผ่นดินกำลังหิวกระหาย
and soil is also
และแผ่นดินก็ยังคงกระหายเอามากๆด้วย
thirsty. Great.
ดีเลย
An election rally today.
วันนี้มีการหาเสียงเลือกตั้งกัน
I fucking hate politics.
ฉันโคตรเกลียดการเมืองเลยว่ะ
But more than that,
แต่มากกว่านั้น
I hate politicians
ฉันเกลียดไอ้พวกนักการเมือง
and all the scum so easily fed by their lies.
และไอ้พวก เร็วๆทั้งหมด นั่น มันให้อาหารประชาชนด้วยการโกหก
Ah, but what a lovely crowd of soon-to-be corpses.
แต่สิ่งที่ผู้คนผู้น่ารักกำลังจะเป็นได้ในตอนนี้คือ ศพนั่นเองนะเอาเป็นว่า สำหรับเอ่อ Hatred part ที่สี่ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ part หน้าครับผม บ๊ายบายครับ รักทุกคนครับ
Citizens are afraid to leave their homes. Parents are